ท่านผู้มีเกียรติครับ ราตรีนี้ยังอีกยาวนานครับ การแสดงชุดต่อไปครับ
โอ้ยละน้อ บัดนี้จากก้าวกำไทยกุลาใหญ่นี่แล้ว ออกหาเดินทางมา ตามมาคาแผ่นดินกวง ตามเมืองหลวงใหญ่น้อยคอยฟังสิได้ว่า ไทยกุลา ออกหาคา มีหลายล้นคู่สุแนว บ่ว่าเครื่องเงินแล้วสอยแหวนเงินคำนำมาจากเมืองไกลใส่เกียนลงมาคา ทั้งว่าแพ้พื้นผ้าไม่งามงามเอาลงใส่ เครื่องทองเหลืองกะหากได้ เอามาพร้อมพำกัน เสียงของไส้กะหากได้ตีมวนยวนหู
นี่คือการแสดงชุด
ส่วนคนดูมาฟัง
มองเซิงเปิงกุลา
แสงดังก้อมเสียงของ ทั้งเสียงก่อนมองเสียงนั้นกองใส
จากโรงเรียนเทศบาลสองหนองบัว สังกัดสำนักการศึกษาเทศบาลนครอุบลราชธานี
ปาดปา ย
กรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ
เท่ากุลา ออกทายายลำดับก่อนเขาใส่กัน ฟังบางเสียงมองเสื่องนั้นมันหากมวนชวนลงไหล
โรงเรียนเทศบาลสองหนองบัว
ได้ยินเสียงมาแต่ไกล
ก็ สำหรับท่านที่ไม่ทราบว่าตั้งอยู่ที่ไหนก็อยู่ใกล้ๆกันแหละครับกับวัดพระธาตุหนองบัวอยู่ฝั่งตรงข้ามกันเลย
กะลูกน้ำทั้งฟอน ลงลูกมาโยย้อนสะอ่อนเด ยาบยาบยา
หลายท่านอาจจะสงสัยว่าม้านี่เติมถ่านชาร์จแบตแบตมาเต็มหรือยังนะครับ
ง สิ่งสามง
ม้าจริงๆนะครับ
สิ่งสาม
เดี๋ยวจะให้ร้องให้ฟังดู
และนี่ก็คือท่านผู้อำนวยการดรไพฑูรย์แจ่มพันธ์ผู้อำนวยการเทศบาลสองหนองบัวค่ะ
โย งดัง ปาดตอง
มาในชุดที่หล่อมากเลยนะคะ
ทางคองแม่นมวนลาย ให้พากันอนุรักษ์เอาไว้
มองเซิงเปิงกุลาครับ
เด้อไทยเฮา น้องพี
คณะผู้อำนวยการแสดงครับนางสาวพิทยาชัยสงคราม
่ อันมองเสิงว่านี
หรือท่านนายกเทศมนต้รีเทศบาลนครอุบลราชธานีคนสวยของเรานั่นเองนะครับ
ดนตรีเขา
รวมไปจนถึงดรไพฑูรย์แจ่มพันธ์
แต่โบราณให้สืบสานกันเด
ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียน้เทศบาลสองหนองบัวนายวรวิทย์ตั้นเหลียงนายธนกรโทนุสิน
อ โอ้ยนอ โอ้ยนอ
นางสาวสุจิตราโขมพันธ์ รองผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลสองหนองบัวและคณะครูผู้ปกครองโรงเรียนเทศบาลสองหนองบัวทุกท่าน
โอ้ย ละนะ
เป็นคณะผู้อำนวยการแสดงนะครับ เอาถ้าชอบก็ปรบมือดังๆอีกรอบหนึ่งหน่อยเป็นไร ขอขอบคุณเจ้าของผลงานครับมองเซิงเปิงกุลาครับ นายณัฐกรคำวง นายณัฐการคงสามารถสาขานาฏศิลป์และการแสดงมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามครับ
สำหรับการแสดงในชุดมองเซิงเปิงกุลานี้นะคะ ก็เป็นลิขสิทธิ์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณมหาวิทยาลัยราชภัฏ มหาสารคามด้วยค่ะ
ส่วนผู้ฝึกซ้อมครับก็คือคุณมะลินีอุราสายคุณจตุพลสายงามคุณกฤษณา พรจันทร์นะครับแล้วก็มีคุณสุกุลยาพันโนเรศ แล้วก็คุณณัฐนิสานันโยธมาศครับและคณะครูโรงเรียนเทศบาลสองหนองบัวทุกคนเลยครับ
การฟ้อนมองเซิงนะคะ ก็เป็นกระบวนท่าฟ้อนซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของการฟ้อนมองเซิงของชาวกุลา บ้านโนนใหญ่ ตำบลก่อเอ อำเภอเคืองใน จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ซึ่งเป็นการฟ้อนที่พัฒนามาจากการฟ้อนเจิง หรือการรำดาบ และรำมวยโบราณของชาวไทยใหญ่ เพื่อความรื่นเริงในหมู่ชาวบ้าน เน้นความสวยงามอ่อนช้อย มีลีลาการเล่นร้องล้อกัน ระหว่างผู้ตีฉาบกับผู้ตีกลองนะคะ ซึ่งชาวกุลาบ้านโนนใหญ่ ถือว่าเป็นศิลปะที่โดดเด่น และที่ยังเหลืออยู่ และได้รับการอนุรักษ์ไว้จนถึงปัจจุบันค่ะ
ดูเหมือนง่ายๆนะครับแต่ว่าใช้พละกำลังสูงมากเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ลองไปฟ้อนแบบนี้ดูสักห้านาทีนี่ พิธีกรร่วมผมอาจจะเป็นลมลงก็ได้
ถือ ถือว่าเป็นการเบิร์นนะคะ
โอ้ยิ่งดูยิ่งขนลุกครับมองเซิงเปิงกุลาค ครับ
ใช่แล้วค่ะ การแสดงมองเซิงเปิงกุลานะคะก็เป็นวัฒนธรรมของชาวไทยใหญ่นะคะซึ่งยุคดั้งเดิมใช้ผู้แสดงเป็นผู้ชายนะคะส่วนการฟ้อนมีการรำดาบหรือรำมวยโบราณต่อมานะคะก็สามารถประยุกต์ใช้ให้มีนักแสดงเป็นผู้หญิงได้นะคะปรับท่วงท่าในการฟ้อนรำให้มีความสวยงามขึ้นการแต่งกายในยุคดั้งเดิมค่ะผู้ฟ้อนและนักดนตรีจะแต่งกายด้วยกางเกงโฮงโยงนะคะเสื้อคอกลมแขนยาวโพกหัวด้วยผ้าสีขาวในยุคพัฒนาผู้ฟ้อนผู้หญิงนะคะจะนุ่งผ้าสิ้นมีเชิง สวมเสื้อคอกลมแขนยาวผ้าสบาย เกล้าผมทรงสูงมวยผมด้วยมาลัยดอกไม้ประดับกำไลนะคะส่วนท่ารำค่ะในยุคดั้งเดิมมีสามท่าด้วยกันและท่ารำซึ่งมีการพัฒนาขึ้นมาใหม่มีสิบสองท่ามีดนตรีประกอบได้แก่กลองมองเซิงฆ้องและฉาบค่ะซึ่งมีโอกาสและก็มีความมุ่งหมายในการแสดงในงานบุญประเพณีเพื่อสร้างความบันเทิงสนุกสนานหลังจากการทำงานและที่สำคัญค่ะเป็นการ ฟ้อนเพื่อต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองและเพื่อฟื้นฟูวัฒนธรรมศิลปะที่ดีงามสืบต่อไปค่ะ
นักแสดงที่เห็นอยู่เบื้องหน้าของท่านเนี่ยนะครับ ล้วนเป็นนักเรียนจากโรงเรียนเทศบาลสองหนองบัวทุกคนเลย โรงเรียนแห่งนี้นี่มีถึงม หก นะ
ค่ะเป็นโรงเรียนที่ถือว่าขยายโอกาสนะคะจนถึงมัธยมปลายค่ะ
เห็นแล้วนี่น่าจะฝึกซ้อมมาเป็นเวลาแรมเดือนนะครับ
ใช่แล้วค่ะ และที่สำคัญนะคะต้องขอขอบคุณท่านพิทยาชัยสงครามค่ะท่านนายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานีนะคะซึ่งปีนี้
ครับ
ได้มีการส่งเสริมสนับสนุนนะคะให้ทุนในการจัดทำต้นเทียนและขบวนแห่ในวัดอยู่ในเขตเทศบาลนครนะคะซึ่งมีทั้งหมดสิบแปดวัดด้วยกันค่ะ
ครับ
มีทั้งต้นเทียนขนาดใหญ่ขนาดกลางขนาดเล็กแล้วก็ขบวนแห่ด้วยนะคะก็ต้องขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงยิ่งและขอขอบคุณท่านการกันตินันท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
มวนหลายพี่น้องมวนหลาย และต้อนรับ ขบวนแห่ต้นเทียนจากวัดสารพัดนึกครับ นี่คือที่สุดแห่งความวิจิตรการตาต้นเทียนประเภทติดพิมพ์นะครับ สำหรับเทียนต้นนี้นะครับ ข้อมูลบอกว่า ใช้งบประมาณในการจัดทำ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ โอ้โห แต่ว่าดูจากต้นเทียนแล้วนี่คืออลังการมากเลยนะครับ วัดสารพัดนึกก็
กราบนมัสการ
ตั้งอยู่ใกล้ๆกับโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ครับ
อยู่ด้านหลัง ค่ะก็ต้องขอกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปนะคะที่ได้ร่วมกันรังสรรค์และสืบสานประเพณีที่ดีงามขอบคุณครูโบต้าเจริญชัย นี่คือ ต้นเทียนจากวัดสารพัดนึกนะคะซึ่งเป็นประเภทติดพิมพ์ขนาดกลางนะคะ
นี่ขนาดกลางยังใหญ่โตขนาดนี้นะครับ
ขนาดกลางยังใหญ่ขนาดนี้ถ้าขนาดใหญ่จะใหญ่ขนาดไหนใช่ไหมคะ
ครับ
ไม่น้อยกว่าหนึ่งล้านชิ้นนะคะซึ่งการแกะสลัก
ครับ
ก็ยากแล้วแต่อันนี้คือการติดพิมพ์ยากกว่า
ก็เป็นความร่วมมือกันของคนในชุม เป็นความร่วมมือของคนในชุมชนด้วยนะครับ
นะคะยากคนละแบบ
มาช่วยกันแตะติดพิมพ์กันนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
สวยงามจริงๆครับ ยิ่งเห็นอยู่ในจอภาพนี่ยิ่งแบบอลังการงานสร้างจริงๆนะครับ
ค่ะดูแล้วมาลังมาเลืองนะคะซึ่งเทียนพรรษาของจังหวัดอุบลราชธานีนะคะหลายที่หลายแห่งที่ท่านก็สามารถที่จะทำได้แต่ เอกลักษณ์อัตลักษณ์คือจังหวัดอุบลราชธานีเท่านั้นค่ะ
ครับ แล้วก็ต้องพูดถึงเรื่องราวของพุทธประวัติด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ